ในจังหวัดนราธิวาสตอนนี้หลายพื้นที่สถานการณ์ดีขึ้นครับแต่บางจุดเช่นที่ตำบลมูโนะที่อำเภอสุไหงโกลกน้ำยังคงไหลเชี่ยวบ้านเรือนของประชาชนบางบ้านเนี่ยหายไปทั้งหลังนะครับติดตามรายงานกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
เจ้าหน้าที่หลายสิบนายต้องช่วยกันออกแรงดึงเชือกขนาดใหญ่เพื่อลากเรือกู้ภัยที่ถูกน้ำซัดไปติดกับบ้านของชาวบ้านที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส แต่เพราะน้ำที่รุนแรงทำให้ต้องใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงจะสำเร็จ ซึ่งในช่วงสองวันที่ผ่านมามีเรือของเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปอพยพชาวบ้านเกิดล่มถูกน้ำพัดติดกับตัวบ้านบางลำ กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวยังทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกขนาดใหญ่ผูกตามเสาไฟฟ้าหรือรั้วบ้านที่ยังพอแข็งแรงเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ช่วยเกาะหรือพยุงตัวของชาวบ้านให้ฝ่ากระแสน้ำออกมา ชาวบ้านคนนี้ถูกน้ำท่วมจนเกือบมิดชั้นหนึ่งเดินฝ่ากระแสน้ำออกมาอย่างยากลำบาก
เหนื่อยมาก
กลัวไหมคะน้ำแรงขนาดนี้
กลัวกลัวเนอะจะพาน้ำมากลัว
อ๋อแล้วมันนี่จำเป็นก็ต้องออกมาใช่ไหมคะ
จะจะ จะไปดูบ้านด้วยนี่
อ๋อ
บ้านอยู่ข้างใน
ในข้างในนี่ท่วมเยอะไหมคะที่บ้าน
ท่วมเยอะแค่นี้เลยนี่
อ๋อในบ้านใช่ไหมคะน้ำแรงขนาดไหนในบ้าน
จ้ะ น้ำแรงแบบนี้
บางคนได้เดินฝ่ากระแสน้ำกลับไปสำรวจความเสียหายภายในบ้านที่กลายเป็นทางน้ำผ่าน ทรัพย์สินเกือบทั้งหมดได้รับความเสียหาย แต่ความโชคดีนี้ไม่เกิดขึ้นกับนางอนัชชาสามานุง นี่เป็นภาพเมื่อสามวันก่อนที่ ThaiPBS บันทึกไว้ขณะที่บ้านของนางอนัชชาถูกน้ำซัดอย่างรุนแรง และนี่ก็เป็นภาพปัจจุบันที่วันนี้ทั้งบ้านครัวและโรงรถหายไปจนไม่เหลือร่องรอย
มันไม่เหลืออะไรเลยอะมันไม่เหลือแม้กระทั่ง ซากให้เราเห็นให้เราดูอะมันไปหมดเลยอะมันแบบ ไอ้ตัวนี้มันไปก่อนแล้วมันค่อยไปตรงกลางไปแล้วก็ข้างหลังนู้นไปคือมันทยอยไปอะเรื่อยๆไปหมดเลยอะค่ะแล้วแบบ มัน มันไม่เหลืออะไรจริงๆอะ
แม้วันนี้สถานการณ์น้ำท่วมในตำบลมูโนะจะเริ่มคลี่คลายเพราะฝนที่ไม่ตกลงมาซ้ำทำให้การระบายน้ำรวดเร็วขึ้นแต่ซากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมนอกฤดูกาลที่รุนแรงมากที่สุดในรอบหลายสิบปีทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักโดยเฉพาะย่านการค้าพ่อค้าแม่ค้าหลายคนอุปกรณ์และเครื่องมือทำมาหากินลอยหายไปกับน้ำพร้อมๆกับความสิ้นหวัง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน